ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะฮะกับผมฟีรัศนนท์สุวรรณทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง ยี่สิบสอง นะฮะที่ยังคงกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงวันนี้ไปดูสักหน่อยครับว่าวันนี้มีข่าวอะไรร้อนๆกันบ้างในวงการบันเทิงแบบเผ็ดๆติดตามเลยดีกว่าฮะกับช่วงของบันเทิงออนสเตจครับ ออกอากาศให้ชมกันแล้วครับสำหรับละครอิงความเชื่อเรื่องพญานาคอย่างแม่โขงงานละครฟอร์มยักษ์ของช่องหลากสีที่ได้พระเอกดังอย่างมิกค์ ทองระย้าและก็นางเอกดังอย่างเปรี้ยวทัศนียามาประกบคู่กันเพื่อหวังดึงผู้ชมเรียกเรตติ้งคืนล่าสุดนั้นพระเอกหนุ่มออกมาเล่าเปิดใจเรื่องเหลือเชื่อครับว่าก่อนได้รับการติดต่อนั้นเคยฝันถึงพญานาคองค์สีดำส่วนตัวนั้นมีความศรัทธาอยู่แล้วซึ่งหนุ่มมิกเปิดใจว่าแบบนี้ครับ
ฝันว่าแบบเข้าไปในวัดแล้วก็ไปเห็นอ่างอ่างน้ำมีพญานาคอยู่มีรูปปั้นพญานาคอยู่ข้างบนองค์สีดำสนิทเลยครับแล้วก็ผมก็เดินในฝันผมเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็มองลงไปในน้ำเนี่ยในในฝันเห็นเป็นเกล็ดเลยผมก็ตกใจผมก็ตกใจมากแล้วก็กลัวมากในฝันแล้วก็หันไปมองข้างๆอ่างเนี่ยเป็นเป็นรูปปั้นของคน ที่ไม่ได้ไม่ได้มีอายุนิดนึงแต่ว่าแต่ว่าแบบไม่ได้แก่มากนะครับผมแล้วก็เป็นห่มสีขาวๆเหมือนสบายสีขาวๆอะไรอย่างเงี้ยฮะผมก็มองมาที่รูปปั้นแล้วสักพักหนึ่งรูปปั้นหันมาหาครับปึ๊กแล้วก็หน้าดุมากเลยฮะแล้วรูปปั้นก็พูดว่าสวดมนต์นะอย่าลืมสวดมนต์ด้วยนะแล้วผมก็กลัวในฝันผมก็ตกใจแล้วก็ตื่น แล้วผมก็เลยมานึกขึ้นได้ว่าอ๋อเหรียญเหรียญของปู่ยังอยู่ในกระเป๋าที่แบบตอนผมนอนอยู่อยู่วางไว้ข้างหน้าผมเลยฮะแล้วก็ผมก็ยังไม่ได้เอาขึ้นไปในห้องพระยังไม่ได้แบบเอามาสวดมนต์อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าสามสิบปีเกิดมาไม่เคยฝันอะไรแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็มันมันแล้วแต่ความเชื่อนะครับแต่ว่าเราเออเราเพิ่งไปทำบุญมามันอาจจะแบบ เราก็อาจจะแบบเก็บมาฝันหรือเปล่าแต่ว่าในเมื่อเราเราฝันแล้วอะไรเงี้ยครับเราก็เลยค่อนข้างที่จะแบบเชื่อนิดนึงแล้วก็เลยก็เลยตั้งแบบอ่างองค์ปู่ไว้ที่บ้าน
ยังคงจับตามองกันอยู่ครับสำหรับพระเอกดังอย่างหนุ่มกระทิงขุนณรงค์หลังจากเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานั้นนะฮะพระเอกหนุ่มได้เข้าให้การในฐานะพยานกับ ดี เอส ไอ หลังมีชื่อเอี่ยวในคดีแชร์ลูกโซ่อย่าง Forex ทรี ดี จนเวลาผ่านมาพักใหญ่ล่าสุดครับหนุ่มกระทิงนั้นได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าทุกอย่างให้ฟังครับว่าตอนนี้ไม่มีอะไรต้องกังวลเรื่องคดี Forex ทรี ดี ตนเองนั้นก็ยื่นตรวจสอบไปหมดแล้วมั่นใจว่าไม่ได้ทำอะไรผิดยินดีให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเรื่องงานนั้นตนเองก็รับปกติอยู่แล้วเพราะไม่ได้มีคดีอะไรถามว่ามีผลกระทบไหมก็มีช่วงแรกๆซึ่งหนุ่มกระทิงบอกครับว่ามันต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ตอนนี้ทุกอย่างปกติแฟนๆหายห่วงได้เลย และสำหรับช่วงคนดัง on stage วันนี้นะฮะบอกเลยครับว่าหนุ่มคนนี้นั้น แม้ว่าเป็นนักแสดงน้องใหม่แต่ในวงการบันเทิงนั้นเขาไม่ใหม่นั่นก็คือหนุ่มเซียนกิติภูนั่นเองครับที่ล่าสุดเนี่ยโดดมาเล่นละครเรื่องแรกครับเจ้าตัวเปิดเผยครับว่าตอนนี้ทำการบ้านรวมถึงต้องเข้าคอร์สเรียนอย่างหนักเลยทีเดียว
คือต่างมากต้องแบบรื้อใหม่เรียนใหม่ประสบการณ์ใหม่ทุกอย่างแบบเริ่มเริ่มต้นใหม่เลยครับใช่ไปเรียนการแสดงด้วยอะไรเงี้ยครับก็ให้กำลังใจครับพี่เป็ดก็ให้กำลังใจเต็มที่ก็ฝากเรื่องมนตราฟ้าฟื้นด้วยนะครับแปดพฤศจิกายนนี้นะครับหนึ่งทุ่มตรงรับรองว่าสนุกแน่นอนเอฟเฟกต์อลังการนะครับแล้วก็ฝากดูผมด้วยนะครับ
และสำหรับช่วงเวทีคมบันเทิงวันนี้นะฮะมาพูดคุยกับหนุ่มปีเตอร์แพนหรือว่าพ่ออินจากละครเรื่องพรหมลิขิตนั่นเองครับที่เจ้าตัวเปิดเผยครับว่าเบื้องหลังการถ่ายทำนั้นนะฮะกับการสวมบทนี้นั้นต้องไหว้ทุกครั้งครับแม้ว่าจะไม่ทราบว่าตัวละครนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ครับ
เอ่อจริงๆต้องบอกว่าในตัวละครพรหมลิขิตเนี่ยหลายหลายตัวมีตัวตนอยู่จริง ในประวัติศาสตร์เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเขียนไว้ทุกคน แต่ผมเชื่อว่าด้วยความศักดิ์สิทธิ์เนาะแค่พูดเนี่ยขนลุกแล้วไม่ว่าเราจะรู้จักท่านหรือไม่รู้จักท่าน ประวัติศาสตร์มันมีมานานแล้วเนาะทุกครั้งที่เราเล่นบทละครที่ เป็นประวัติศาสตร์เป็นพีเรียดเนี่ยเราต้องตั้งใจทำงานกับมัน เราต้อง ระลึกทุกครั้งไหว้ทุกครั้งก่อนที่จะออกจากบ้านก่อนที่จะมาแสดง เพราะว่าไม่ใช่อะไรเกิดว่าตัวละครเนี่ยถูกหยิบจับยืมมาใน part ไหนก็แล้วแต่เนี่ย เราเป็นคนที่ present สิ่งนั้นออกมา แล้วอาจจะเป็นแบบว่ามีความเกี่ยวข้องกับในประวัติศาสตร์จริงๆที่ผ่านมาก็เป็นได้ ผมเชื่อว่าไม่ว่าเราจะเล่นตัวละครอะไร รับบทอะไรอ่ะ ผมว่า บทนั้นอ่ะเขาจะเลือกเรา เขาจะมาหาเราเมื่อเราพร้อมมากกว่า หรือเมื่อเรามีความสามารถพอแล้ว แล้วเราอ่ะจะสู้มันมากน้อยแค่ไหน ผมว่าบทนั้นอ่ะจะมาหาเรา
ก็ยังคงต้องจับตามองกันอยู่นะฮะกับละครเรื่องนี้พรหมลิขิตนะครับผมว่าจะกระแส fever ไปขนาดไหนนะฮะก่อนจากกันไปวันนี้ขอบคุณไปด้วยครับผมกับแคร์บิวยืนหนึ่งแคร์บิวที่แคร์ผมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ